เขา จะพยายามติดต่อและดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกไหม จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่เป็นพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า เขาจะพยายามติดต่อและดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตอีกไหมนะคะ เดี๋ยวหมอขอเริ่มดูจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ เพื่อดู และเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูค่ะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้น2เหรียญ คุณยังคิดวนกับเรื่องของคนคนนี้อยู่นะ และมีโอกาสสูงมากเลยที่คุณยังส่องดูชีวิตของคุณและเขาอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมีความขัดแย้งกันสูง และมีคำว่ารักสามเศร้าเข้ามาด้วย มีโอกาสสูงที่เขาไปเลือกคนอื่นนะคะ และปล่อยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาถอยห่างกันไป ทีนี้ถามเลยค่ะว่าใจของเขามันยังเหลือความรู้สึกต่อคุณบ้างไหม ถ้าถามว่าใจของเขาเหลือความรู้สึกต่อคุณบ้างไหม คือณเวลานี้นะเขามองแต่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา คนเราก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งนะคะ ว่าเวลาเราเลิกกันไปอ่ะ มันไม่ใช่อยู่ๆเขาจะนึกถึงข้อดีของคุณอย่างเดียว เวลาคนเรามีปัญหาหรือเลิกกันไปอ่ะเขาก็จะนึกถึงปัญหาความ toxic หรืออะไรใดๆก็ตามที่ประกอบความรู้สึกของเขาเพื่อให้ตัดคุณง่ายโดยที่เขาไม่รู้สึกผิดอะไรเยอะ ซึ่งณเวลาเนี้ยในใจของเขาที่เขาตัดคุณเขาคิดถึงแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ และเขามองว่าคนใหม่ที่มันเข้ามาในชีวิตเขาอ่ะมันโอเคกว่านะคะ ทีนี้ถามต่อนะคะว่าตอนนี้เขาก็เลือกในการปล่อยคุณไป แล้วก็ ถ้าถามว่าเขายังส่องยังมองคุณอยู่บ้างไหม อันนี้พูดตามตรงตามสิ่งที่เห็นเลยนะว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณ และเขาเองก็กำลังเริ่มต้นใหม่ ทีนี้ถามต่อเลยค่ะว่า มันจะมีช่วงเวลาที่เขาจะนึกถึงคุณและกลับมาพยายามติดต่อหาคุณบ้างหรือเปล่า คนคนนี้โคตรอีโก้เลยอะ เขาเลือกอะไรแล้วเขาก็จะพยายามเดินหน้าและดันทุลัง ถามว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสในการนึกถึงเราบ้างไหม มีนะ แต่กว่าที่เขาจะเริ่มนึกถึงเนี่ยในช่วงประมาณ ปลายปีแล้วล่ะนะคะ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขามีปัญหากับคนใหม่ เขาจะนึกถึงคุณนะคะ เขาจะนึกถึงคุณ นึกถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้ เคยมอบให้ และถามว่าเขาจะกลับมาดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกไหม มีค่ะ มันจะมีโอกาสในการที่เขาจะทักหาคุณในช่วงเวลานั้น อย่างที่บอกนะคะ ถ้าไม่เจอปัญหาหรือเขายังมีความสุขดีเขาไม่มีทางคิดถึงคุณหรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอปัญหาและเขารู้แล้วว่าคนใหม่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเขาจะมีโอกาสในการกลับมาคุยกับคุณแต่คนคนนี้อย่างที่บอกว่าเขาก็คงไม่ได้แบบซมซานขอโอกาสขนาดนั้นเขาจะเป็นสไตล์แบบส่องมองดูเชิงคุณนะคะและถ้าถามว่าคุณและเขายังมีโอกาสในการจะกลับมาในชีวิตของกันและกันอีกไหม บาดแผลที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนว่ามันจะไปกันต่อได้ยากนะ ใจของคุณมันยังรู้สึกรักเขาก็จริงแต่บาดแผลที่เขาทำให้กับคุณน่ะมันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะลืมได้ง่ายๆนะคะดังนั้นถามเลยค่ะว่าคุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่หรือได้กลับไปหาคนนี้อีกคะ ตัดค่ะ คนคนนี้ คุณมีโอกาสในการตัด ใช่มันยังมีการนึกถึงกันแต่ความพยายามของเขามันก็ไม่ได้มากพอและก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังมีความคลุมเครือในหลายๆอย่าง ชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะหมอก็รู้สึกว่าคุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่มากกว่าการที่จะกลับไปหาคนคนเดิม เขาไม่ได้พยายาม แต่เขาเลือกใช้ในเรื่องของการแบบส่องมองคือมันเป็นความพยายามที่น้อยมากจนแทบจะไม่เห็นเลยอะ และเขาก็ไม่ดึงคุณกลับมาขนาดนั้นด้วยตัวของคุณเองเนี่ย ใจที่มันเจ็บมันก็ไม่สามารถกลับไป 100% กับเขาได้เหมือนเมื่อก่อนดังนั้นกับคำถามนี้เลยนะคะว่าเขาจะพยายามดึงคุณและคุณจะได้กลับไปหาในชีวิตของกันและกันอีกไหมสุดท้ายเลยอะไม่ค่ะ ชีวิตของคุณน่ะอยู่โดยไม่มีเขาอะ มันดีกว่า และความสัมพันธ์เนี้ยมันเข้ามาแล้วมันก็หลุดออกไป คุณมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่กับคนที่ดีกว่าเขาได้ค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าแล้วหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นนะคะ